สวัสดีค่ะชาวมาม่าปลิดชีพนะคะ ปุ๊กไม่ได้ทำรีวิว rare item มานานแล้วนะคะ แต่พอดีวันนี้มีส่งมาจากทางบ้านนะคะ ก็เป็น มาม่าเกาหลีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรสประมาณแบบ กิมจิทะเล ส่วนอันนี้ เป็นบะหมี่แห้งแบบเกาหลีนะคะ วันนี้เราจะมาทำตัวนี้กัน คราวนี้นะคะมาดูข้างในนะคะ เราจะเริ่มต้มจากไอ อารมณ์กิมจิอันนี้ก่อนนะคะ มาม่าน้ำก่อนนะคะ เส้นก็เป็นแบบเส้นใหญ่ๆ ตามสไตล์เกาหลี เครื่องปรุงก็มี หนึ่งซอง เป็นลักษณะเหมือนผงผงผักนะคะ อ่าก็มี เป็นผงผงหนึ่งอัน แต่ที่งงมากคืออันนี้ น่าจะเป็นสาหร่ายคอมบุ ให้มาเพื่อ รสชาติพิเศษนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาต้มกันนะคะ รสชาติเป็นไงเดี๋ยวต้องลองชิมนะคะใส่เลยฟืบ ก็ต้มเส้นไปแล้วนะคะ ตามระยะเวลามาม่าสากลนะคะ แล้วก็ใส่คอมบุอันนี้ลงไปด้วย มาถึงตัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็น แบบแห้งนะคะ ก็คือเกาหลีเขาจะมีแบบไอ้เครื่องคลุกลักษณะนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ก็วิธีการทำหลังซองก็ง่ายๆเลยก็คือ ต้มใส่เครื่องปรุงแล้วก็มาคลุกนะคะ คราวนี้จะมาดูข้างในกัน โอ้โหมีดน่ากลัวโคตร ข้างในก็เหมือนกันเป็นมาม่าเกาหลี มาตรฐาน เส้นอย่างนี้นะคะ กลมๆ สิ่งหนึ่งที่สงสัยก็คือมาม่าเกาหลีจะเยอะไปไหนนะ สำหรับอันนี้นะคะมีเครื่องปรุงทั้งหมดสามซองด้วยกันนะคะ คือ เขาก็จะมีเนี่ยเบสิกเป็นผักแห้งน้ำมันเจียว แล้วก็ผงผง นะคะอ่ะต้มเส้นกันเถิด ตอนนี้นะคะกำลังต้มเส้นของอันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเกาหลีแบบแห้งนะคะ สังเกตก็รู้สึกว่าเส้นแบบนี้จะสุกช้ากว่า อันแบบ ตะกี้นี่แป๊บเดียวก็ใสแล้วนะคะ อันนี้จะสุกช้านิดนึงก็ปล่อยมันไว้ก่อน อันนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะปึ๊บ เรามีอุปกรณ์พิเศษ หน้าตาดีมากดู เคยเห็นร้านบะหมี่เกี๊ยวไหม เห็นไหมเขาต้องล้างน้ำฟึบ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  เราก็คิดว่าเราเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยว โอเคเรียบร้อย อ่า ตอนนี้เราจะมาเริ่มที่ใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ เครื่องปรุงที่ให้มา อุ้ยมันเป็นดำๆอ่ะ เห็นไหมคะ อุ้ยกินมันเหมือนแบบซอสแห้งๆนะคะ อุ้ยเยอะด้วย ใส่น้ำมันเจียว อุ้ยน้ำมันเจียวหอมมาก คือเห็นมันใสๆอย่างนี้นะคะ กลิ่นเหมือนแบบว่ามันเป็นเหมือนหอมเจียว น้ำมันหอมเจียวปึ๊บ ค่ะ โอเค ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับมาม่าเกาหลีแห้งนะคะ
สาม
อันนี้นะคะเป็นจาจังเมียนปะเป็นแบบมาม่าเกาหลีแห้งๆนะคะอภิจิ๊บจวบ
โอ้โหย
อภิจิ๊บคุก
นี่มันหอมมากเลยนะเนี่ย
ใช่ มันหอมมากเนาะ คือซอสจะบอกว่าโหคุกดีที่มันมีเป็นก้อนๆด้วยอ่ะของเนี่ยนะได้กินของแปลก
ไม่ใช่ได้กินของฟรี วันนี้มาบ้านเจ้าของเออ
มาม่าปิดชีพ
ใช่
เนี่ยตรงนี้เป็นก้อนๆใช่
แอดมินมาม่าปิดชีพ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะขอชิมก่อนได้ปะเดี๋ยวค่อยปรุง
แล้วชิม ใช่ก็ได้อ่ะ รสชาติเป็นไงคะ
เฮ้ย
อ่าบรรยายด้วยบรรยายด้วย
อืมอือ
รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอื้อหืออย่างเดียวดิ
ขอกินอีกคำก่อนมีน้ำมาเสิร์ฟ
มีน้ำมีเสิร์ฟน้ำ
ไม่รู้เป็นไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราหิวหรือเปล่าแต่อร่อยมาก
เหรอ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะอ่ะอ่ะคนละคำ
เออ คนละคำละคำแก๊ส
เส้นเส้นนี่จะเหนียวมากเลยอ่ะเส้นเหนียวแบบสุด
แน่นอนมันเป็นสไตล์เกาหลีเขานะคะ อืม เส้นมันเส้นมันเหนียวมากอ่ะเส้นมันเหนียวหนึบแบบ
ไอ้ไอ้ดำๆนี่คืออะไร
ซอสซอสของมันใช่
ที่เขาให้มาในซอง
แค่กินน่าเกลียดมาก
ๆนะ
อืม
นะครับโอเคปะ
คือรสมันเหมือนแบบอ่ะ
พวกเหมือนกับกระเทียมไง
เออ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 
กระเทียมกระเทียมที่ใส่ติดกระทะเวลาไม่ไหม้อ่ะ
อืม เออถ้าใครชอบกินแบบ ของที่มันไหม้ติดกระทะเนี่ย อันนี้เลยอ่ะ
แต่มันหอมนะอร่อยดี
หอมมาก อร่อย อร่อย ต้องขอบคุณคุณ
รู้ดี
รูดีอ๋อเราเรียกรูดีเออถูกใช่ไหม
รู้ดีรู้ดี รู้ดีถูก
อ่า ต่อไปยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือแบบน้ำ
สุดยอด นี่นะมันหอมแบบ มีกลิ่นกระเทียม มันไม่จริงๆมันไม่น่าจะใช่กระเทียมหรอกแต่คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะคล้ายๆคล้ายๆหมูกระเทียมแล้วเวลามันไหม้อะกระเทียมติดกระทะแล้วจะมีรสเค็มๆหวานๆอ่ะ อืมแบบนั้นเลย อืมไปนู่นแล้ว ตาม แบบน้ำ
มาม่าเกาหลีแบบน้ำนะคะ อันนี้จะออกขึ้นมานิดนึง มันเป็นของชูหน้าชูตานะคะ ให้มาเป็นอันเลยอ่ะ เนี่ยสุกแล้วก็จะใสๆขึ้นนะคะ ใส่เครื่องปรุงที่ให้มา ชีวิตเกาหลีต้องกินผักเยอะๆ จะได้หล่อแบบเอ็กโซ แล้วก็เครื่องปรุงมาตรฐานนะคะ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นรสประมาณกิมจิอะไรอย่างเงี้ยซีฟู้ดฟืดฟืดส่วนรสชาติเป็นยังไงเรามีคนชิมอยู่แล้วนะคะ เยอะแยะมากมายไก่กองอ่ะส่งแผนกชิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแห้งแล้ว ก็มีน้ำ
อันเก่ายังไม่หมดเลยอ่ะ
อ้าวก็ชิมกันเดี๋ยวก็มาช่วยกันกินให้หมดนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ไม่มีช้อน อันนี้ดูดิมีสไลด์คอมบูไฮโซป่ะ
ได้กลิ่นเกาหลีมากอ่ะ
แน่นอนก็มันมาม่าเกาหลีป่ะพี่
มีกลิ่นปลาด้วยนะ
เออเออจริงด้วยอ่ะ ตอนแรกเรานึกว่ามันแบบกิมจิเฉยๆ เออผักเขาเก๋อ่ะ พอโดนน้ำปุ๊บบานชึ่งเลยอ่ะ
นี่เขาเรียกสาหร่ายอะไรนะแผ่นๆ
คอมบุ
คอมบุ
ใช่ เป็นสาหร่ายที่เอาไว้ต้มน้ำซุปให้อร่อยนะคะ เอาชิมสองท่าน น้ำซุปก่อนเลย น้ำซุปเป็นอย่างไร
อันนี้ไม่ได้ปรุงอะไรเลยใช่ป่ะ
ไม่ได้ปรุงเลยก็เอาที่เขาให้มาใช่
มาจากในซองใช่ป่ะ อุ้ยร้อน
เอออร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ มันเป็นรส
มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนโอเรียนทัลมาม่าสี สีแดงอ่ะ
เออเออแต่ว่า
แต่อร่อยกว่า
ใช่เพราะมันสาหร่ายรสสาหร่ายเยอะมาก
แท้แท้
เนาะมันหอมสาหร่ายเนาะ อืม อันนี้ก็จะเหนียวกำลังดีค่ะแต่อันนี้เหนียวหนึบเลยอะ เพราะมันจะเป็นแบบ เพราะมันเป็นแบบแห้งด้วยปะ อ่ะโอเค จบการรีวิวของ มาม่าจากทางบ้านเนาะที่ส่งมาให้คุณ
บรูดี้
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณบรูดี้มากครับ
ค่ะ แล้วก็ติดตามอะไรนะรีวิวและ item ตัวต่อไปนะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่ <laughs> วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เงี้ยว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  กินกันเถอะ ได้เวลากินแล้วกินเลย ชอบอันไหนจิ้มอันนั้นเลย ลุม อืม
ที่มันเป็นนี่หว่า
โอ้ย
มันมี อินส่ง insert อ่ะ
ไอ้บอกแล้ว
เฮ้ยอันนี้แม่งเป็นมาอร่อยว่ะ
อ้อยว่ะโอ้โห
ไม่ตอนแรกคลุกไม่ทั่ว
เนาะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อยนะอร่อย
ข้าวหมักถึงกระทะไหม้อ่ะ เฮ้ย เอาหมีหมีโอเคถ่าย
อืม
เฮ้ยหมีพอแล้วมา
กินได้แล้ว